โอเค เอานะครับ สวัสดีผมกาพวกผม newzkung กับเกม Pirate King นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเทคนิคบางอย่างในการขโมยตังค์อย่างถูกต้องถูกวิธีถูกคนได้ง่ายได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสี่ยงลุ้นกับความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งมีเทคนิคยังไงบ้างไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกให้สังเกตที่ชื่อของผู้ที่เป็น Cash King ด้านบนของวงล้อนะครับว่าเป็นชื่อของเพื่อนเราใช่หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ทำการ refresh ตัวเกมใหม่นะครับโดยการเปิดและปิดใหม่ หรือถ้าเกิดใครขี้เกียจก็รอโอกาสหน้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช่หรือไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ให้ไปที่มุมซ้ายบนนะครับ คลิกที่รูปขีดสามขีดกดที่ Leaderboard และตามหาชื่อของคนที่อยู่บนกงล้อนะครับ และเลือกเข้าไป เพื่อที่จะคลิกดูเมืองของเขาได้นะครับ จะเห็นว่าหน้าตาของเมืองของผู้ที่เป็น Cash King เป็นยังไงนะครับ ให้เราจำหน้าตาของเมืองที่เป็น Cash King เอาไว้นะครับ และเมื่อคราวหน้าเรากดหมุนจนได้ steal แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกเมืองได้อย่างถูกต้องนะครับ ขั้นตอนถัดไปเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นขั้นตอนที่ทำให้ผมอัดใหม่นั้นสามรอบแล้วยังไม่ได้สักที เพราะว่าผมต้องหมุนให้ได้ steal นะครับ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับดวงเท่านั้น แล้วมันก็หมุนไม่ได้สักที นะ ได้ spin เฉยเลย <laughs> what the hell อ่ะลองใหม่อื้อลุ้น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  steal steal จะเออลงยี่ห้า เคนะ steal เฉยแล้วไม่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 อ่ะจะเหมือนเดิมเลย คืออะไร steal ที่ว่าโอ้ที่เดิมเลยครับทำไมต้องที่เดิมอ่ะ what the hell โอ้โหลดลงเหลือ สิบ เค อะไรพี่น้อง คืออะไรห้าพันเลย ไม่บ่นแล้วครับ ไม่บ่นแล้วครับ เอาไม่บ่นแล้วที่เดิมเฉย คืออะไร ระหว่างที่เราพยายามที่จะกด spin ให้ได้ steal แล้วไม่ได้สักทีนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราได้ attack นั้น เราก็สามารถที่จะไปยิงป้อมเพื่อนเล่นได้นะครับ แก้เบื่ออะไรอย่างนี้นะ ซึ่งผมขอแนะนำให้ยิงเกาะของแคทลองสองนะครับ เนื่องจากเป็นเกาะที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งก่อสร้างนานาประการ และก็เป็นเกาะที่ไม่ค่อยมีโล่ป้องกันนะครับ เหมาะสำหรับการฟาร์มเก็บ สามแสนได้อย่างง่ายดายนะครับ ใครที่ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเกมนี้ก็แนะนำให้ add เขาไปได้นะครับ ชื่อฟรานซิสโกพาวเกล่านะครับ เป็นเกาะทำฟาร์มชั้นยอดเลยนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าเราสงสารแล้ว โอ้ ใครมาขโมยตอนนี้ ไม่สงสารแล้วขอถล่มอีกสักรอบสองรอบนะครับ ยิงแม่งเลย ลาก่อนเกาะที่แสนสวยงาม <laughs> ตอนนี้ก็หมุนไปประมาณ ห้าสิบ รอบแล้วนะครับ ยังไม่ได้ steal ทีเลยอ่ะ โอ้ my god โอเคได้โล่แล้วครับ ซึ่งโล่ผมก็ เต็มอยู่ อืม นะ เต็มอยู่ ผมว่าเราตัดฉากถึงตอนได้ steal เลยดีกว่านะครับ โอเค steal เอ้ยกลับมา โอเค steal แล้ว เยี่ยม ทุกคนจำได้ไหมว่าเกาะของคนนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเค ถึงจุดๆนี้แล้วนะครับ เออ หน้าตามัน เอ๊ะสองหรือสามวะ เอ๊ะ แต่จำได้ว่ามันไม่มีควันขึ้นใช่ไหมน่าจะสามปะ ใช่ปะ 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 ใช่ปะเดี๋ยวดูชื่อสิเอ๊ะเออใช่เว้ย ใช่ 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 ใช่เว้ย อ๋อมีเรือเรือแคนูกินได้เรือแคนูเรือแคนูเรือแคนูอยู่ข้างหน้าเรือแคนูอยู่ข้างหน้าจะพาเราไปไหน มีการพาเราไปต้องกินเรือแคนูนะครับถึงจะกินได้เรือใหญ่กินไม่ได้ตอนนี้